สวัสดีครับ เช้าวันเสาร์นะครับ วันที่ ยี่สิบสองเนาะ เดือน มีนาคมนะครับพศสองพันห้า ร้อยหกสิบแปดนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ศรีกรุง ชาแนลนะครับ วันนี้ตอนเช้าๆก็จะพาเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ ทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่า พามาเลาะชมวิวชมบรรยากาศนะครับ ชมท้องฟ้าสวยๆนะครับ เส้นทาง บ้านบุสูงนะครับเส้นทางบ้านบุสูงนะครับ เส้นนี้ไป ไปโรงพักนะครับทุกท่านเนาะเป็นเส้นทางลัดนะครับ ถนน นี้แต่ก่อนก็จะเป็นเอ่อเป็นถนนดินแดงธรรมดาเนาะนะครับทุกท่าน นะครับ วันนี้วิวสวยนะครับบรรยากาศดีนะครับทุกท่านเนาะนะครับท้องฟ้าก็สวยถนนโล่งนะครับทุกท่าน ดูไปทางทางทุ่งนานะครับ ดีมากนะครับ สวยทำสวยงามธรรมชาตินะครับทุกท่านเนาะนะครับ ถนนเส้นนี้ไม่ค่อยมี เอ่อมีไม่ค่อยมีรถวิ่งผ่านมาสักเท่าไหร่นะครับทุกท่านเนาะนะครับ ส่วนมากมีแต่มอเตอร์ไซค์นะครับวิ่งผ่านนะครับเส้นนี้นะครับ เพราะว่าเส้นนี้เป็น เส้นทางลัดนะครับเส้นทางลัดไปเข้า โรงพักนะครับเข้าสู่โรงพักนะครับเนาะ เป็นเส้นทางลัดนะครับ เป็นสถานีตำรวจนะครับ ก็จะผ่านมา นานๆผ่านมาทีหนึ่งนะครับ เส้นนี้เนาะนะครับ ผ่านมาทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะ มุ่งหน้าตรงไปเลยนะครับ มุ่งหน้าตรงไปเลย ก็จะไปเขาออกเส้นนู้นนะครับผมเนาะ นะครับ เราลัดไปได้สักสองทางเลยนะครับ เส้นนี้นะครับผมเนาะ เป็นสถานีตำรวจนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นที่เก็บรถนะครับ เก็บรถที่เกิดอุบัติเหตุนะครับทุกท่านเนาะนะครับ นี่เป็นเส้นเส้นทาง <coughs> ถนนใหญ่นะครับทุกท่าน ถนนสายขุขันธ์ศรีสะเกษนะครับผมเนาะ เส้นนี้เป็นเส้นไป เอ่อ ศรีสะเกษหรือไปคูขันนะครับผมเนาะนะครับ ไปได้ทั้งสองทางนะครับ ถ้ามุ่งหน้ายิงยาวไปก็ไป ไปขุขันนะครับ ถนนสายใหม่นะครับ ก็ไม่ค่อยวิ่ง ไม่ค่อยมีรถนะครับ แต่ก่อนเป็นสองเลนนะครับ เส้นนี้เนาะ สองเลนนะครับแต่เดี๋ยวนี้ก็มาเปลี่ยนมาเป็นเอ่อ เอ่อเปลี่ยนมาเป็น สี่เลนนะครับ ขุขันธ์ยี่สิบห้ากิโลนะครับ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ ทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณที่ เข้ามาดูไลฟ์สดย้อนหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็น คลิปสั้นคลิปยาวนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์แล้วก็หัวใจทุกดวงนะครับกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับให้เราได้เดินสู้กันต่อไปอีกครั้งนะครับถึงแม้หนทางยังอีกยาวไกลเราก็ต้องก้าวเดินต่อไปนะครับ ก็สำหรับ วิดีโอคลิปนี้ก็จะขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับแต่ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับได้ลงคลิปใหม่ๆอีกต่อไปนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ไม่ชอบก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับผม